โอ้
ここつけさせてください。ちくん大丈夫だからね。
わあ、やったー、エリ
よいしょー。お名前ついてます。かっこいい。おめでとう。
ピラート。おめでとうね、エリック。
本日はご入園おめでとうございます。
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
I love Japanese.
I love Japanese.
My Death
アルクです。
アレックスです。
โอ้วันนี้เอริกแต่งตัวหล่อเลยป้าป่าก็หล่อ วันนี้นะคะ เราจะพาเอริกไป 入園式 นะคะ หรือพิธีเปิดภาคเรียนนะคะ ตื่นเต้นมากเลยอะในฐานะแม่นะคะ ครั้งแรกในชีวิตเนาะ เอริกตื่นเต้นไหมคะ
เต้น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 
เดี๋ยวเราจะไปที่โรงเรียนกันเลยนะคะ เราจะไปดูกันว่าพิธีเปิดภาคเรียนเนี่ยจะเป็นยังไงกันนะคะโอเคคิมาโช
ไป 行こ
เอริกอีกหน่อยต้องเดินไปโรงเรียนอย่างนี้นะครับนะหิ้วกระเป๋านักเรียนเดินไปกับคุณแม่นะคะ โอเคไหม
Okay.
ไปเดินไปเลยใส่หมวกด้วย นี่เป็นยูนิฟอร์มฤดูหนาวนะคะ ก็จะใส่อย่างนี้นะคะ
แม่パパ行く。
行くよ一緒にみんなで一緒に行こうวันนี้อเล็กซ์อุตส่าห์ลางานมาเพื่อมาพิธีนี้เลยนะคะ ก็หวังว่าจะไม่มีงานด่วนเข้ามาแทรก จริงๆ ปกติอะพิธีเปิดการศึกษานะคะ จะประมาณกลางเดือนเมษาซึ่งจะเป็นช่วงซากุระพอดี แต่ว่าปีนี้ซากุระบานเร็วนะคะ ก็เลยอดเห็นนะไม่งั้นถ่ายรูปออกมาจะสวยมากจะเป็นพิธีเปิดการศึกษาแล้วก็มีดอกซากุระเนาะอย่างตามที่เคยเห็นกันในอนิเมะกันนะคะ นานๆทีจะมีรูปป้าป่าจูงเอริกไปโรงเรียนนะ ถ่ายไว้เป็นที่ระลึกโตขึ้นเอริกจะได้ดูใช่ไหมคะป้าป่าพาไป นี่เรารอข้ามทางรถไฟนะคะ โรงเรียนอนุบาลเอริกก็อยู่ใกล้บ้านมากเลยเดินแป๊บเดียวถึง แค่ข้ามทางรถไฟก็ถึงละ <laughs> ระวังหกล้มนะคะโคเกนายโยนี่เนี่ย มาถึงหน้าโรงเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปโรงเรียนกันเลยนะคะ รู้สึกเงียบมาก
うん。
ไปเลยไป โอ้ยเด็กนะคุดะ
タッチ。
โอ้
ここつけさせてください。ちくん大丈夫だからね。
わあ、やったー、エリ
よいしょー。お名前ついてます。かっこいい。おめでとう。
ピラート。おめでとうね、エリック。ピラートフエリックと書いてあるんだよ、エリック。ピラートフエリックだよ。エリック、パパ後ろだよ。パパรออยู่ข้างหลังนะครับ
友達が聞こえてる。
うん、友達の声ね。
友達の声言ってる。
そうね、そろそろ始まるよ。
はい、どうぞ、お母さん。
はい。ใกล้จะเริ่มแล้วนี่คนนี้เป็นครูใหญ่นะคะเอ็นโจเซเซ
大変お待たせいたしました。
โอ้เริ่มละเริ่มละ
お友達。
なんで8時くなったんだろうね。
園長先生のお話です。園長先生、お願いします。
おはようございます。
おはようございます。
新入園のお友達の皆さん、それから保護者の皆様、本日はご入園おめでとうございます。
おはよう。
ありがとうございます。เอริกありがとうございますนะ
先生の名前はマイケル園長先生と言います。
<laughs>
どうぞこれからよろしくお願いします。ちょっと長いので園長先生でもいいです。
どっちも違う。
ただ、
เรียกเอ็นโจเซนเซดิ
マイケルって
どっちも友達が違うよ。
呼び捨てにはしないでくださいね。
เอริก เรียกเอ็นโจเซนเซนะเอริก
さて、来週から。
ร้องเพลงเอริกเดี๋ยวจะร้องเพลงนะร้องเพลงของโรงเรียนนะคะเอริกร้องเพลงนะเอริกร้องเพลงได้ไหมเอริกร้องเพลงกันนะ ชีซานะชีซานะงงเอริกงงทุกคนร้องเพลงกันครับเพลงประจำโรงเรียนเอริกอ่ะตบมือแล้วตบมือเอริกตบมือแล้วตบมือเก่งมากตบมือตบมือ
続きまして、先生の紹介をします。
เดี๋ยวเขาจะแนะนำเซนเซแล้วนะเอริกโอเมเดโตยินดีด้วยนะครับเข้าอนุบาลแล้วนะมีเพื่อนเยอะๆนะเอริกนะดูเพื่อนเต็มเลยเห็นไหมมองหาป้าป่าเหรอต่อไปเราจะไปถ่ายรูปกันนะคะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกที่ญี่ปุ่นนะคะก็วันพิธีเปิดการศึกษาเขาก็จะมีถ่ายรูปข้างหน้าป้ายนิเวชิกินะคะเราจะไปถ่ายรูปกันตอนนี้แม่ๆก็ย้ายไปเนาะตรงนี้เป็นที่ใส่รองเท้านะคะเราเวลาเราเข้ามาที่โรงเรียนเราต้องถอดรองเท้านะคะซึ่งเอริกก็จะใส่รองเท้าที่อยู่ในห้องเรียนนะคะแม่ๆเต็มไปหมดเลยเอริกเปลี่ยนรองเท้าครับถอดรองเท้าครับเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปรวมกันนะคะตรงนี้นะทุกคนถ่ายรูปรวมเอริกอีกกึ่ง
よりちゃん。チャンしてチャンして、座って。そこそこそこ。そこそこそこに。そこ座って。よりちゃんそこじゃないよ。そこそこそこ。
美穂先生、美穂先生、美穂先生。
エリック。戻ってあげて。
First time for this experience. It's kind of cool, I think.
อ่า เอริก
สนุกเอริกอ๋อมาโอเมเดโตเอริกโอเมเดโต
เอริก おめでとう
入園おめでとうねおめでとうเข้าโรงเรียนแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะได้เจอเพื่อนๆแล้วเดี๋ยววันจันทร์เราจะเริ่มไปโรงเรียนแล้วนะคะชอบโรงเรียนนี้สาเหตุที่เลือกโรงเรียนนี้นะคะเพราะว่ามันใกล้บ้านนะคะเป็นโรงเรียนที่เล็กๆแต่ว่าอบอุ่นเราไม่ได้ไปดูโรงเรียนอื่นสักเท่าไหร่นะดูแค่2โรงเรียนโรงเรียนนี้เราเลือกเลยเพราะใกล้บ้านเน้นใกล้บ้านนะคะ
เอริก อบอุ่น เอริกตื่นเต้นไหม
เอริกโดดูมองสาวอยู่
โอ้โห
มองสาวอยู่ไอ้ดอย
เก๊ กๆมันอ่ะ
มองสาวอยู่นะ
เอริก
これ登りたい。
โนโบริไตน่ะเตะอยากไปเล่นอันนั้น
อ๋อ
え、あそこやりたい。
คือ やりたいのやってみようかやってみようかเอริเนาะเข้าเป็นนักเรียนละป่ะ一緒に友達とやろうお友達とやろういってらっしゃいปล่อยให้เล่นไปนะคะโรงเรียนนี้ใกล้บ้านเรามากเลยชอบ
一緒にやろう。
How was it, Alex?
ชอบ It was good.
Good? You like it?
อ่า
มีคนบอกว่าอเล็กอะเหมือนไดโตเรียว <laughs> เหมือนประธานาธิบดีใส่สูท
เอริกไป
からね
チャレンジ
チャレンジするチャレンジしてみるดูเพื่อนๆปีนนะคะ
กลัว
กลัวเอริกยังกลัวอยู่นะคะยังไม่ชินค่อนข้างจะสูงเหมือนกันตรงนี้ยากอ่ะ I think it's difficult นี่ตรงนี้เขามีป้ายก็入園おめでとうございます
อ่า อ่า
滑り台じゃないかなこれ
それ登り台だよ。
上り台 <laughs> I think it's difficult 結構難しいよこれ
やばいこれ、なんか軍隊みたい。
ねハードル高い
It's like army.
いやแม่ๆกำลังเข้าคิวถ่ายรูปกันอยู่นะคะหลายคนกลับไปแล้วก็ชอบโรงเรียนนี้มากเลยอ่ะแบบว่าเขามีอาหารกลางวันให้ด้วยมีแค่ทำเป็นโต๊ะแค่อาทิตย์ละ2วันเท่านั้นนะก็ช่วยได้มากเลยนะคะเอริกไปนู่นละไปเล่นกับเพื่อนละดูนางจะชอบสนุกสนานชอบไปโรงเรียน
じゃあドラえもん見ててね。はい、では行きまーす。はい、さん、こっち見て。ドラえもん見て。アップでいきまーす。よいしょ。はい、行きまーす。3、はい。OK です。
บ๊ายบายเอริกบ๊ายบาย先生
よろしくお願いします。
よろしくお願いします
お願いします。
バイバイ先生また月曜日またね
またね。
อเล็กเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกแบบคนเดียวอะนะ
<laughs> How do you feel?
ไม่มีฝรั่งเลยไม่มีฝรั่งเลยไม่มีฝรั่งเลย
ไม่มีฝรั่งเลยมีแน่ๆคนญี่ปุ่นถามว่าพ่อเอริกคนไหนคะก็เลยชี้ไปนะเขาบอกอ๋อรู้เลยนะบอกอเล็ก
แน่นอน
เหมือนประธานาธิบดี
อ่า
นะไปแล้ว ป้าป้าป้า เอกชอบหยิบยืนดูนี่นะคะก็เป็นชุดที่ใส่ไปเข้าร่วมพิธีเปิดการศึกษานะคะของที่ญี่ปุ่นนะคะก็แม่ๆก็จะแต่งสไตล์นี้ถ้าเป็นพิธีเปิดก็มักจะใส่เสื้อสีสว่างสีขาวสีชมพูหรือบางคนก็ข้างในสีเข้มและใส่เสื้อกั๊กก็ได้นะคะสำคัญก็ส่วนใหญ่ก็จะติดดอกไม้ต้องไปซื้อดอกไม้มาด้วยของไม้ยืมเพื่อนมานะคะดอกไม้นี้นะคะเพื่อนบอก 2,500 เยนแพงมากโชคดีได้ยืมเพื่อนมานะคะจริงๆแล้วเนี่ยบางคนเขาก็จะมีใส่สร้อยมุกด้วยแม่ๆส่วนใหญ่ใส่สร้อยมุกแต่ว่าของไม้เนี่ยรู้สึกว่ามันมุกเยอะละไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะก็เลยใส่สไตล์อย่างนี้นะคะ เรามาดูของผู้ชายบ้างดีกว่านะคะของผู้ชายก็ simple เลยง่ายๆใส่สูทนะคะอย่างนี้ <laughs> จบใส่สูทไม่ต้องเสียเงินเยอะสูทธรรมดาสูทอะไรก็ได้นะของแม่ๆผู้หญิงเนี่ยชุดจะแพงกว่าถ้าซื้อมือหนึ่งเนี่ยบางทีเนี่ย 2-3 หมื่นเยนเลยเราก็ไปซื้อมือสองก็ได้ส่วนของไม้เนี่ยสั่งจากเมืองไทยนะคะชุดนี้นะคะสั่งจาก Shopee นะคะส่งมาราคาไม่แพงแล้วก็ต่างหูนะคะอันนี้ต่างหูนะคะ ต่างหูมุกนะคะก็แต่งหน้าอ่อนๆแล้วก็ที่สำคัญดอกไม้นะคะอย่าลืมดอกไม้อันนี้นะคะช่วงนี้เนี่ยแม่ๆก็จะใส่ถุงน่องด้วยสมัยก่อนเนี่ยแม่ๆบางคนก็จะใส่ชุดกิโมโนแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยในโตเกียวไม่ค่อยเห็นละเทรนด์ใหม่แม่ๆบางคนก็ใส่กางเกงด้วยเอริกหกล้มใช่ไหมคะโอ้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 ไม่เป็นไรนะเจ็บอีไต้เนี่ยอีไต้โนอีไต้โนทนได้แค่ ไปรีสอร์ทโอเคนะคะหิวแล้วปะไปกินข้าวกันดีกว่าเนาะแล้วก็จบงานพิธีเปิดการศึกษานะคะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยครั้งหนึ่งในชีวิตของพ่อและแม่นะคะถ้ามีโอกาสจะมาถ่ายคลิปดีๆอีกนะคะสวัสดีว่ามาตาเน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย早く幼稚園に行こう。パパパเอริกเซนเซเรียกเข้าห้องแล้วค่ะเซนเซเรียกเข้าห้องแล้วไปกันเร็วปะ先生呼んでるよ。みんな入ってるよ。 <laughs> もう一回もう一回。โอ้ย。